สวัสดีค่ะกลับมาพบกับช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราได้ลองใช้คุชชั่นของ Jung Saem Mool รุ่น Masterclass ไป แล้วก็ได้รีวิวให้กับทุกคนได้ดูแล้ว เราก็ต้องไปตามเก็บคุชชั่นของ Jung Saem Mool รุ่นอื่นๆ แต่ว่าในวันนี้เราจะมารีวิวในรุ่นของ Skin Nuder Cover Layer Cushion ให้ทุกคนได้ดูกัน หลังจากที่เราได้ลองใช้แบบหลายรูปแบบมากๆนะ ก็สามารถที่จะเอามาเล่าให้คนได้ฟังกันแล้วว่าคุชชั่นรุ่นนี้ตัวดังของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก็ต้องบอกกันตามตรงนะคะว่าพอได้ลองใช้แล้วก็ชอบมากๆ พูดตรงนี้ได้เลยว่าชอบมากกว่ารุ่น Masterclass เยอะเลย แต่ก่อนที่จะไปลงบนผิวให้ทุกคนได้ดูกัน เรามาทำความรู้จักคุชชั่นตัวนี้กันอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ จะขอนำข้อมูลจากแบรนด์มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะสำหรับ Jung Saem Mool Skin Nuder Cover Layer Cushion เนี่ยเขาจะเป็นคุชชั่นเนื้อ Soft Matte เป็นเนื้อครีมบางเบาที่ให้การปกปิดขั้นสุด เพราะว่าเขาใช้เทคโนโลยีแป้งขนาดเล็กที่ยึดติดกับผิวทันทีที่ลงคุชชั่นลงบนผิวของเรา ให้ลุค soft matte อย่างเป็นธรรมชาติ ส่วนผสมของคุชชั่นนะก็จะมีแป้งผสมกับ essence ที่ช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น ช่วยบำรุงผิวของเราด้วย ไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ แล้วก็เป็นคุชชั่นที่ช่วยคุมมันพรางรูขุมขนคล้ายกับการทาไพรเมอร์เลย อันนี้คือคำเคลมของแบรนด์นะ แล้วก็มาด้วยเทคโนโลยีที่แบบเป็นฟิล์มบางจิ๋วถึง 2 ชนิด ทำให้มีความติดทนยาวนานถึง 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวค่ะ อย่างที่ได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะว่าเขาใช้นวัตกรรมคุชชั่นผสานกับ essence ก็เลยจะได้เป็นอนุแป้งโปร่งแสงที่มีการห่อหุ้มไฮยาลูโรนิก แล้วก็มีเรื่องของเซรามายทำให้ผิวมีความชุ่มชื้นตั้งแต่ผิวชั้นในเลยค่ะ ก็จะทำให้ผิวของเราดูอิ่มน้ำกระจ่างใสที่สำคัญเลยก็คือเขาเคลมว่าไม่ drop ระหว่างวัน และสิ่งที่จะช่วยให้ได้งานผิวที่สวยมากขึ้น ก็ต้องมาพร้อมกับอุปกรณ์อย่างพับนั่นเองนะคะ พับของเขาเนี่ยก็จะเป็น Smooth Fix Puff ที่จะช่วยให้เนื้อคุชชั่นยึดเกาะกับผิวได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น แล้วก็ช่วยให้ติดทนยาวนานถึง 24 ชั่วโมง เรียกว่า all day lasting กันเลยค่ะ และทุกรุ่นของ Jung Saem Mool เขาก็จะมีถาดที่เรียกว่าเป็น Artist Blending Palette ก็คือถาดที่ช่วยวอร์มเนื้อครีมที่มีผิวสัมผัสเหมือนกับผิวหนังบริเวณข้อมือของเราเลยนะ ก็ทำให้ได้เนื้อครีมหรือว่าเนื้อคุชชั่นที่พอดี แล้วก็ให้ความบางเบาสบายผิว แต่ว่าให้การปกปิดผิวขั้นสุด เรียกได้ว่าคุชชั่นตัวนี้ค่ะ เขาเคลมไว้ว่ายิ่ง tap ยิ่งได้ผิวที่เรียบเนียนมากขึ้น ติดทนมากขึ้นด้วย เพราะว่ามี micro elastic gel นะ ก่อนใช้ก็ต้องมา mist บนถาด mist tap ลงบนใบหน้าก็จะได้ผิวที่สวยมากยิ่งขึ้น หลายๆ คนน่าจะอยากรู้แล้วว่าถ้าลงบนผิวจริงๆแล้วจะเป็นยังไง เราไปดูกันที่หน้าสดกันเลยค่ะ มาดูกันที่ผิวสดกันเลยค่ะ หลังจากที่เราลงสกินแคร์เรียบร้อยแล้ว ลงครีมกันแดดไปแล้ว วันนี้ไม่ได้ใช้ไพรเมอร์แล้วก็ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์ในการช่วยลงนะ เพื่อที่จะให้ทุกคนได้ดูเรื่องของการปกปิด แล้วก็ finish look ที่ได้จริงๆนะคะ จะได้เห็นงานผิวจริงๆว่าเจ้าคุชชั่นตัวนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็วันนี้ก็เหมาะที่จะทดสอบมากๆ เพราะว่าเมื่อคืนนอนน้อยมาก สังเกตได้จากขอบตาก็คือแบบคล้ำนะ แล้วก็ช่วงนี้มีสิวนะคะ แล้วก็มีพวกจุดด่างดำจากสิวเก่าๆ ก็เหมาะมากๆที่จะมาทดลองให้ทุกคนได้ดู เทคนิคของการใช้คุชชั่นของ Jung Saem Mool เนี่ย สิ่งสำคัญเลยก็คือการที่เราจะต้องเอาตัวเนื้อคุชชั่นนะคะ มาตรงที่ช่อง Mix and Touch เพื่อที่จะได้เนื้อคุชชั่นที่ไม่เยอะจนเกินไปนะ แบบนี้เลยค่ะ เราจะใช้ในปริมาณที่ไม่ได้เยอะมากนะ เพราะว่า อายุเยอะแล้วแล้วก็มีเรื่องของริ้วรอยอะค่ะ ถ้าเราใช้ในคุชชั่นในปริมาณที่มัน เยอะเกินไปจะทำให้เห็นเป็นแบบร่องริ้วรอยได้ง่ายขึ้น สำหรับคุชชั่นรุ่นนี้นะคะ แนะนำว่าให้ใช้วิธีการ tap ลงบนผิว จะไม่ใช่การปาดแบบรุ่น Masterclass แล้วนะคะ นี่คืองานผิวหลังจากที่ลงคุชชั่นไปหนึ่งรอบแบบบางๆ เราสามารถบิวเพิ่มได้เพื่อให้มีการปกปิด เดี๋ยวเราจะลงอีกสักรอบนึงค่ะ ก็ใช้วิธีเดิมเลยนี่นะ tap เนื้อคุชชั่นไปแบบนี้ แล้วก็เอามาพักตรงนี้ก่อน แล้วก็ tap ไป รอบที่2จะเห็นว่าให้การปกปิดที่ดีมากขึ้น แต่ยังเป็นงานผิวอยู่นะคะ วิธีการลงก็คือ tap บริเวณเนื้อส่วนที่หนาก็คือ แก้มแบบนี้ แล้วก็ไล่ไปส่วนที่บางก็คือบริเวณ หน้าผาก ใดๆ อันนี้เป็นการลง รอบที่2ครึ่งหน้า จะเห็นว่าผิวฝั่งที่ลงไปแล้วเนี่ยรอบที่2จะมีความเรียบเนียนมากขึ้น แล้วก็จะเห็นว่า มีคุชชั่นบนหน้ามากขึ้น ส่วนข้างนี้ก็คือบางมากจริงๆนะคะ แต่ว่าจะเห็นว่า ลงแค่รอบเดียวเขาก็ให้ความกระจ่างใสให้ผิวที่แบบ dewy นิดๆ แต่ว่าอันนี้เขาจะเป็นรุ่น soft matte ก็จะให้ความรู้สึกแบบ มีความ matte บนใบหน้าไม่ได้แบบ glowing ขนาดนั้นนะ เราใช้ในปริมาณที่น้อยมากจริงๆ ตรงบริเวณรอบดวงตาที่ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์เราก็จะใช้การปกปิด อีกครั้งหนึ่งนะคะเน้นเฉพาะจุดอีกทีหนึ่ง ตัวพับเขาจะไม่ได้นุ่มนิ่มแล้วก็ไม่ได้ละมุนผิวเท่ากับรุ่นของ Master Class แต่ถือว่า ดีไหมถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่เราเคยใช้มาที่ไม่ใช่ของ Jung Saem Mool ก็ถือว่าเขาทำพับออกมาได้ดีเลยนะคะแล้วก็มันช่วยแบบ แทบลงบนผิวแล้วก็เนื้อคุชชั่นเนี่ยมันติดลงบนผิวเลย สิวที่คอก็ ดูเบลอลงไปด้วยเหมือนกันนะและนี่ก็คืองานผิวที่ได้จากคุชชั่นของ Jung Saem Mool จะเห็นว่าผิวมีความแบบมีสุขภาพดีขึ้นมาเลยนะรอยสิวที่มันปูดๆอ่ะมันก็ยังเห็นรอยปูดอยู่นะทุกคนแล้วก็ ในเรื่องของการปกปิดรอยแดงทำได้ดีเลยอันนี้เราบิวเพิ่มบริเวณรอบดวงตา ก็จะเห็นว่ามันช่วยเบลอเรื่องของรอยคล้ำต่างๆได้ดีแล้วก็เป็นงานผิวที่ดีเลยนะคะ ช่วยเบลอรูขุมขนด้วยนะ ถามว่ายังเห็นอยู่ไหมก็ยังเห็นอยู่ หลังจากที่ลงบนผิวจริงๆแล้วก็หลังจากที่เราได้ทดลองใช้มาสักพักหนึ่งอ่ะเรารู้สึกว่าเขาให้ความรู้สึกบนผิวเหมือนกันที่เรา ลงรองพื้นผสมกับแป้งหรือว่าจะพูดอีกในนึงก็คือมันคล้ายๆกับการลงแป้งพับผสมรองพื้นนะคะแต่มันให้ผิวที่ดูฉ่ำโกลว์มากกว่า ถามว่าความสบายผิวสบายผิวไหมเราว่าตัวนี้ยังให้ความรู้สึกสบายผิวอยู่ก็ถือว่าดีเลยถ้าเทียบกับคุชชั่นแบรนด์อื่นๆที่เราเคยใช้ถือว่าสบายผิวให้การปกปิดดีนะแล้วก็ให้งานผิวที่สวยมากจริงๆแล้วถ้าใครที่มีผิวแห้งก็สามารถใช้ได้แต่ว่าอยากจะให้เพิ่มเรื่องของการบำรุงผิวให้มีความชุ่มชื้นก่อนสภาพผิวของเราเป็นผิวผสมค่อนไปทางแห้งและขาดน้ำก็จะมีเรื่องของความมันระหว่างวันซึ่งมันเป็นเรื่องปกติที่ผิวหน้าของเราจะมีการผลิตน้ำมันออกมาอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเพื่อความสบายผิวมากขึ้นเราก็จะขอเซตด้วยแป้งฝุ่นอีกครั้งหนึ่งพอเซตด้วยแป้งฝุ่นก็จะให้ความ matte มากขึ้นแต่ก่อนที่จะไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยนะคะหลายๆคนก็คาดหวังเกี่ยวกับเรื่องของการที่มันติดอยู่บนผิวหน้าแล้วก็ไม่ติดแมสเดี๋ยวเราลองมาใช้กระดาษทิชชู่ซับให้ทุกคนได้ดูกันว่าเขาติดไหมนะ ก็จะมีตัวคุชชั่นติดออกมาด้วยเหมือนกันนะทุกคนดูสิ นี่เลยนะคะแต่ว่าถือว่าน้อยไหมน้อย แล้วก็ยังมีคุชชั่นอยู่บนหน้าไหมก็คือยังมีอยู่แล้วก็ ไม่ได้เป็นคราบนะ เดี๋ยวเราไปแต่งหน้าให้เรียบร้อยแล้วกลับมาพบกันใหม่ค่ะ กลับมาแล้วค่ะ และนี่ก็เป็น finish look ที่ได้ในวันนี้นะ แต่งหน้าแบบรวดเร็วมากๆเลย จะเห็นว่าพอไปแต่งหน้าแล้วนะ สีของคุชชั่นก็จะมีความกลมกลืนกับสีผิวของคอมากขึ้น เมื่อกี้ที่ได้ลงผิวสดไปจะเห็นว่าเขาจะมีความผ่อง มีความกระจ่างใสมากกว่าบริเวณคอ แต่พอแบบไปแต่งหน้าให้มัน complete แล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย สีที่เราใช้นะทุกคนจะเป็นสีเบอร์ 23 Medium ก็ค่อนข้างที่จะพอดีกับสีผิวของเราเลย ถ้าใครใช้คุชชั่นของ Laneige ก็จะเป็นสีประมาณนี้เลยนะคะ N21 ถึง N23 เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลย ถ้าผิวมันแบบผ่องมากเกินไปเราก็ใช้วิธีการใช้บรอนเซอร์ช่วย ก็จะช่วยให้มันดูนวลเนียนกลืนไปกับผิวหน้าไม่ลอยไม่วอกหลังจากที่เราเซตแป้งฝุ่นแล้วนะ เขาก็เป็นคุชชั่นตัวหนึ่งที่ดีงามมากๆ เพราะว่าแป้งฝุ่นเนี่ยไม่เกาะติดกันเป็นคราบนะคะ แล้วก็ยังได้งานผิวที่เป็นแบบนี้อยู่ จะเห็นว่าหลังจากเซตแป้งแล้วเนี่ย เวลาเราพูดเยอะหรือว่ายิ้มเยอะๆ เนี่ยใช่ไหม จะเห็นว่ามีความเป็นร่องริ้วของเส้นริ้วรอยอยู่นะทุกคน แล้วก็จะมีแป้ง นิดนึงอะที่มันจะแบบแคลกๆหน่อยนึง แต่ถือว่ามันน่าเกลียดไหมเยอะไหมก็ไม่นะคะ ช่วยเบลอพวกแบบ ริ้วรอยอะไรอย่างเงี้ยได้ดีงามเหมือนกันนะ แล้วก็เรื่องของริ้วรอยร่องลึกๆเนี่ยมันก็เป็นธรรมชาติอะเนาะที่ก็ต้องมีได้ ส่วนตรงบริเวณร่องแก้มตรงเนี้ยค่ะ เราไม่ได้ลงหนามาก เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่ได้เห็นแบบ ชัดขนาดนั้นนะทุกคนเรารู้สึกว่ามันเหมาะมากๆกับสภาพผิวแบบเราก็คือผิวผสมนั่นเอง ไม่ได้มันจนเกินไป แล้วก็ไม่ได้แห้งจนเกินไป กำลังพอดีพอดี ถ้าคนผิวแห้งต้องการจะใช้เราแนะนำให้บำรุงผิวให้ชุ่มชื้นก่อนนะคะ หรือว่าคนผิวมันก็สามารถใช้ได้เหมือนกัน แต่ว่าน่าจะต้องเซตแป้งช่วย เพราะว่าหลายๆคนก็จะเจอว่าเขามีปัญหาเรื่องของการ cakey ระหว่างวัน เพราะฉะนั้นถ้าจะให้ผิวสวยกริบแล้วก็เรียบเนียนตลอดทั้งวัน เราแนะนำให้ใช้ไพรเมอร์ช่วย เพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ ล่าสุดเราก็ออกงานมา ก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะสำคัญเลยแหละ เราก็ใช้เจ้าคุชชั่นตัวนี้แหละ คู่กับไพรเมอร์ที่เรามีอยู่ ก็รู้สึกว่าให้งานผิวที่สวยมากจริง แล้วก็ให้งานผิวที่แบบดูผ่องตลอดทั้งวันเลยอะ แล้วก็มันนวลเนียนไปกับผิว มันจะมีช่วงจังหวะที่เข้าห้องแอร์บ้าง ออกมาเดินแบบ outdoor บ้างนะคะ เจอแดดร้อนๆอะไรเงี้ย ก็ผิวก็ยังสวยอยู่ แล้วก็แทบจะไม่ต้องซับหน้ามัน ในวันนั้นรู้สึกว่าจะไม่ได้ซับหน้าเลยอะ ก็ได้ผิวที่แบบสวยผ่องมากๆ กำลังพอดีเลย สรุปแล้วว่าถ้าจะใช้คุชชั่นตัวนี้เดี่ยวๆได้ไหม ได้เหมือนกัน แต่ถ้าใครอยากได้ผิวที่เบลอรูขุมขนมากขึ้นไปอีก แล้วก็เนียนกริบขึ้นไปอีก คุชชั่นติดทนตลอดทั้งวันยาวนานมากขึ้น การใช้ไพรเมอร์ช่วยก็จะทำให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีมากขึ้น ผิวจะดูสวยแล้วก็นวลเนียนมากขึ้น แต่ถ้าใครไม่ชอบความหนักผิวไม่ชอบหลายขั้นตอนก็ใช้ คุชชั่นตัวนี้ตัวเดียวก็ได้เช่นกันค่ะ และในวันนี้เราก็จะทดสอบประสิทธิภาพของคุชชั่นตัวนี้ให้ทุกคนได้ดูในระหว่างวันตลอดทั้งวันกันด้วยนะว่าสภาพผลลัพธ์ที่ได้ตลอดทั้งวันจะเป็นยังไงบ้าง ก่อนที่จะไปดูสภาพผิวหลังจากที่ใช้ในตลอดทั้งวันเป็นระยะแล้วให้ดูที่นี่เลยการปกปิดรอบดวงตาก็จะยังเห็นว่ามีรอยคล้ำอยู่ แต่ว่ามันก็เบลอจากตอนที่ยังไม่ได้ใช้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มีความคล้ำรอบดวงตาเยอะๆหน่อยก็ใช้เป็นคอนซีลเลอร์ช่วยด้วยนะ ให้ดูสภาพผิวหลังจากที่ผ่านไป 1 ชั่วโมงค่ะ เราแต่งหน้าเสร็จตอน 7:30 นนะ แล้วก็ตอนนี้ 8:30 แล้วจะเห็นว่าผิวมีความ glow เล่นแสงมากขึ้นนะ มีความ dewy นิดๆ ไม่ได้ matte จนเกินไป จะบอกว่านี่ก็คือหลังจากที่เซตแป้งเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถ้าไม่ได้เซตแป้งเนี่ย มันก็อาจจะมีความแบบ glow เล่นแสงมากกว่านี้นะ แต่พอเซตแป้งแล้วก็จะได้ feel ที่สบายผิวมากขึ้น ผิวก็คือไม่ drop เราชอบผิวประมาณนี้มากกว่าตอนที่แต่งเสร็จใหม่ๆอีกนะคะ เพราะว่าแต่งเสร็จใหม่ๆมันทำให้แบบดู matte จนเกินไป ตอนนี้มันดูเป็นผิวที่มีสุขภาพดี มาอัปเดตผิวให้ดูหลังจากที่ผ่านไปแล้ว 3 ชั่วโมง ตอนนี้ก็คือ 10:30 แล้วนะคะ เราไม่ได้เปิดแอร์นะทุกคน ก็เปิดแค่พัดลม ก็จะมีเหงื่อออกนิดหน่อยนะ แต่ว่าสังเกตว่าก็ยังไม่ได้เป็นคราบอะไร การปกปิดยังทำได้ดีอยู่ แล้วก็เดี๋ยวจะต้องมีจังหวะที่ต้องออกไปข้างนอกแล้วก็ใส่แมสด้วย เดี๋ยวมาดูผลกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตอนนี้ 11:30 แล้วค่ะ ก็ออกไปข้างนอกมาแล้วก็มีการใส่แมสด้วยนะ หลุดติดแมสแต่ว่าไม่ได้เยอะมาก ก็จะมีตรงจมูกที่โดนกด เนี่ยค่ะ จะหลุด แล้วก็จะมีตรงหน้าแก้มนิดหน่อย แต่ว่าสภาพผิวโดยรวมก็คือมันก็ยังดูดีอยู่นะ นี่ยังไม่ได้ซับหน้ามันเลยนะทุกคน ก็จะมีความมันออกมาด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็จะมีคราบเล็กน้อยนะคะ หลุดติดแมสประมาณนี้เลยค่ะ ตรงจมูก ตรงหน้าแก้มนะ แล้วก็ตรงบริเวณคาง กลับมาดูผลลัพธ์ของงานผิวกันนะคะ จะเห็นว่าหน้าเมือกมาก จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าเขาให้ความรู้สึกสบายผิวมากเลยนะ ตลอดทั้งวันเรายังไม่ได้ซับหน้าเลยแม้แต่ครั้งเดียว ก็จะมีแค่ใส่แมสในช่วงที่ออกไปข้างนอก ก็คือไปตลาดไปซื้อกับข้าวมานะคะ แต่พอกลับเข้ามาแล้วเนี่ยก็คือเปิดแอร์ก็ไม่นาน แล้วก็เปิดพัดลมอยู่ปกติ จะเห็นว่าสภาพผิว มีความเมือกเลยนะทุกคน แต่ว่ามันก็ยังแบบมันไม่ได้รู้สึกหนักผิวเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของการปกปิดรอบดวงตาที่คล้ำๆเนี่ย มันก็ยังดูแบบเขายังปกปิดได้ดีอยู่นะ ส่วนเรื่องของรอยสิวก็ยังปกปิดอยู่ ยังไม่เห็นเป็นแบบ รอยแดงเลย แล้วก็ตรงนี้มีพวกกระก็ยังให้การปกปิดที่ดีอยู่ แต่เรื่องของการคุมมันเนี่ยก็คือไม่คุมมันเลยนะคะสำหรับคนที่มีผิวมันก็ต้องระวังเรื่องของการใช้ด้วยเนาะ เริ่มจากการใช้พวกสกินแคร์ต่างๆเลยก็ต้องใช้สกินแคร์ที่มันบางเบาลง สำหรับผิวของเราก็เป็นผิวผสมจะมีน้ำมันออกมา แต่ตอนนี้เอาจริงๆก็คือแบบ ไม่ซับหน้ามันก็อยู่ได้นะ ไม่ได้รู้สึกแบบเหนอะหนะเลย แล้วก็ตรงนี้จะเห็นว่ามีรอยแว่นนะคะ ก็จะมีคุชชั่นที่ หลุด แล้วก็เห็นเป็นแบบคราบๆนิดนึง เดี๋ยวเราจะซับหน้าให้ทุกคนได้ดูกันว่า หลังจากที่ซับแล้วเป็นยังไงบ้าง นี่คือคุชชั่นที่ติดกระดาษทิชชู่ออกมาด้วยนะทุกคน ก็หลุดติดออกมาค่อนข้างเยอะ แต่ว่า สภาพผิวเนี่ย ก็จะเห็นว่าหลังจากที่ซับไปแล้วนะคะ ความวาวของผิวเนี่ย มัน ก็หายไปเลย แล้วก็จะเป็นแบบมีความแมตต์ แล้วก็เห็นแบบร่องตรงนี้นิดนึงเนาะ มีคราบ ที่เกิดจากรอยกดของแว่นนะคะ ก็จะได้ผิวเป็นแบบประมาณนี้ การปกปิดก็น้อยลงนั่นแหละ ตามระยะเวลาที่เราได้ทำการทดสอบก็ 9 ชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะ เขาทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่า พอใจมากนะคะ ส่วนเรื่องของการควบคุมความมัน ทุกคนเห็นแล้วว่าเมื่อกี้นี่คือเยอะมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ได้ควบคุมความมันขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใช้แป้งช่วยเซตด้วยเนี่ย ก็จะทำให้รู้สึกสบายผิวมากขึ้นไม่เหนอะหนะ ความรู้สึกหลังจากที่เราได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วนะ มีทั้งการใช้แบบคุชชั่นตัวนี้เดี่ยวๆ และก็การใช้ควบคู่กับไพรเมอร์ การใช้ควบคู่กับไพรเมอร์เนี่ยก็จะให้ผลลัพธ์ของผิวที่ดีกว่า แล้วก็ใช้ปริมาณคุชชั่นที่น้อยกว่านะคะ แล้วก็คุชชั่นติดผิวได้ดีกว่า มันก็แน่นอนอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าไพรเมอร์เขาก็จะช่วยทำหน้าที่นี้ด้วย แล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขนได้มากกว่าด้วยนั่นเองค่ะ แต่ถ้าจะใช้เดี่ยวๆใช้ได้ไหมจากสภาพผิวแบบนี้นะ สามารถใช้ได้เหมือนกันเนาะ แต่ก็ต้องมีข้อควรระวังเรื่องของ ถ้าอากาศร้อนมากๆเนี่ยก็ต้องเช็คหน้านิดนึง แต่ถือว่าเขาหลุดติดแมสหรือว่าหลุดติดกระดาษทิชชู่ที่ค่อนข้างน้อยเลยนะคะ ไม่ได้แบบน่าเกลียดขนาดนั้น สิ่งที่เราชอบเลยก็คือถึงแม้ว่าเขาไม่ได้ควบคุมความมันนะ แต่ว่ายังให้ความรู้สึกสบายผิวอยู่ ไม่ได้รู้สึกเหนอะหนะหรือว่าอยากซับหน้ามันระหว่างวันเลย และนี่ก็เป็นผลลัพธ์ที่เราได้ทดลองใช้แล้วก็ทดสอบให้ทุกคนดูยาวๆกันแบบ 9 ชั่วโมงกว่าๆเลยนะคะ ถ้าใครได้เคยลองใช้แล้ว ได้ผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง เอามาคุยกันได้เลย หรือว่าอยากจะมีอะไรแลกเปลี่ยน ใช้แบบไหนถึงจะได้ผลลัพธ์กับผิวที่ ดีมากขึ้นก็เอามาแชร์กันได้เพื่อที่จะเป็นประโยชน์กับคนที่สนใจคุชชั่นรุ่นนี้อยู่ค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Junjaowkha review เช่นเคยแล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะคะ